ตอนนี้เราอยู่ที่ลพบุรีนะครับ เราจะไปดูว่ายังมีลิงอยู่หรือเปล่า ยังมีลิงอยู่ไหมครับ
มีลูกมีไม่กี่ตัวห้าหกตัวอยู่ข้างหลังปาง
อ๋อ ถ้าเป็นในสมัยก่อนเมื่อนานมาหลายปีที่แล้วนะครับ เมื่อไม่กี่ปีที่แล้วเออตรงนี้จะมีลิงเยอะมากนะ จะปีนเสาไฟจะโหนจะกัดจะแงะจะแคะ ตรงนี้น่าจะมีนานแล้วนะ ไอ้ตรง street art ที่เป็นรูปแบบรูปภาพกราฟฟิตี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ตรงนี้มีภาพกราฟฟิตี้อยู่บริเวณรอบๆหลายที่เหมือนกัน ตรงนี้กำลังบูรณะใหม่นะครับ จ่ายตั๋วเรียบร้อยแล้วเข้าไปดูกันว่าลิงสมัยก่อนอยู่กันสุขสบายขนาดไหนเฮ้ย
เรียบร้อย
<laughs> นี่ลิงมันอยู่สบายมากทุกคนเข้ามาดู โอ้โห อยู่กันสุขสบายจริง ๆ นะ แต่ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่สบายกว่า มีคนดูแล มีอาหารให้กิน นี่ก็เป็นผู้ที่มีคนมาสักการะบูชามาไหว้ขอพร ตอนนี้มีคนดูแลความสะอาดนะ สมัยก่อนน่าจะแบบโอ้โหลิงน่าจะเต็ม เอออุจจาระอะไรน่าจะเต็มมากๆแต่ลิงเข้าได้หรือเปล่า หรือมันแค่ แต่เขาก็มีประตูปิดเขาคงปิดไว้
อาจจะมีบางตัวที่แบบว่ามันเล็ดลอดเข้ามาตามรูตรงนี้ไงเห็นปะ
นะ ตามรูอะไรเงี้ยทางเชื่อมที่จะเดินไปอีกปราสาทหนึ่งนะ ตอนนี้เป็นพระปรางสามยอด นี่ยอดที่หนึ่งเราไปดูแล้ว เราไปต่อยอดที่สองเข้ามาเลยครับ ตรงนี้มืดมากค้างคาวน่าจะเยอะน่าดูนะ มาตามมาเลยครับทุกคนฮะเฮ้ยโยโดเจออะไร คือเราไม่ได้ศึกษา คือผมก็ไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์มาอะไรเงี้ย
ประวัติศาสตร์ขนาดนั้น
พระปรางยอดที่สามนะจ๊ะ คืออันนี้เราเราเราก็ห้ามเหยียบใช่ไหมครับท่านผู้ชม
เหยียบไปแล้ว
ถูกไหม เราก็ไม่รู้นะเหมือนวัดปะพระพุทธรูปที่เศียรถูกตัดไปในประวัติศาสตร์เป็นยังไงทุกคนลองคอมเมนต์หน่อยว่าประวัติศาสตร์มีเป็นมายังไงนะ
ใช่พระพุทธรูปแหละ อืมเหรียญมาวาง
มีคนบูชามีเหรียญมาวางอะไรอย่างงี้ จริงๆก็มีคนมาไหว้แหละ แล้วก็มีคนคอยดูแลความความสะอาดเก็บโอ้ยค้างคาวน่าจะอยู่กันเต็มเลยดูดิเนาะ พระปรางยอดที่สามนะครับ ขออนุญาตนะครับ เจ้าที่เจ้าทางขออนุญาตนะครับ นี่ก็เป็น อุ้ยห้ามเหยียบหรือเปล่าค้างคาวให้ขาดูดูดิซูมดูดิ ไม่ต้องซูมก็ได้ เลนเลนวายคนดูก็เห็นดูดิ เห็นปะ
เข้าเต็มเลย
เออนิ่งๆก็ได้ เออค้างคาวจะพาโรคมาให้เรางั้น เดี๋ยวเราเริ่มรีบออกแล้วกัน ตอนนี้ประมาณนี้ครับทุกคนนะ พระปรางสามยอด ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ลิงไม่ได้อยู่ในปราสาทแล้ว อยู่ตรงนี้หรือเปล่าตอนนี้ลิงอยู่นี่แล้ว มาถัดมาจากหลังปราสาทนะลิง ชื่ออะไรเนี่ย เฮ้ยดูมันกินดิ ดูมันหิวเฮ้ยมันกินแม้กระทั่งซองน้ำปลา แต่น่าจะมีคนมาให้อาหารแล้วคอยดูแลอยู่ แต่จริงๆทั้งหมดเลยเป็นร้อยๆตัวไปอยู่ น่าจะอยู่ตรงที่ที่ดูแลนะฮะเนี่ยตัวนี้น่าจะอายุเยอะแล้วนะ นั่งกระโจเพียวเลยดิ กระโจเพียวเลย